สวัสดีครับ วันนี้เป็นการบันทึกคำบรรยายของ ผมอาจารย์ลอยหล้าชิดเดชะเป็นตอนที่ 77 วันที่บันทึกนี้ตรงกับ วันที่ 21 ตุลาคม พ.ศ. 2568 เนื้อหาเป็นเรื่องของความรู้จากจิตตอนที่ 3 ซึ่งจะกล่าวถึง เรื่องภพภูมิที่เกี่ยวข้องกับพรหมลูกฟักและรูปพรหม พรหมลูกฟักและรูปพรหม พรหมทั้งสองประเภทนี้ ได้มีผู้อธิบายไว้ แตกต่างกัน จนผมเกิดความสงสัยในรายละเอียด ว่าสิ่งที่ถูกต้องนั้นเป็นเช่นไร จึงได้สอบถามกับครูบาอาจารย์ และผู้ที่มีตาทิพย์ละเอียด หลายท่าน ร่วมกันตรวจทานสภาวะตามความเป็นจริง ว่าลักษณะที่แท้จริงนั้นเป็นเช่นไร จึงขอนำเรื่องนี้มาบันทึกไว้ แต่อย่างไรก็ตามสภาวะที่รู้เห็นมา บางอย่างนั้นมีผู้รู้เห็นตามได้ยาก พิสูจน์ได้ยาก จึงขอให้ท่านรับฟังเป็นนิทานหรือเป็นเรื่องเล่า เรื่องแรกคือ พรหมลูกฟัก เป็นชื่อที่ใช้เปรียบเทียบสภาวะของพรหม ที่อยู่นิ่งไม่เคลื่อนไหว คำนี้น่าจะมาจากคำเรียกที่ ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานในสมัยโบราณ ท่านได้ตั้งขึ้นเพื่อให้ผู้คนเข้าใจ แต่จากการสอบถามครูบาอาจารย์ของผม และตรวจทานกับผู้ที่มีตาทิพย์หลายท่าน พรหมลูกฟักนั้นก็คืออรูปพรหมนั่นเอง เป็นสิ่งเดียวกัน ในตอนที่ 76 ผมได้อธิบายไว้ชัดเจนแล้ว ว่าอรูปพรหมจะไม่มีรูปขันธ์ แต่ดวงจิตหรือนามขันธ์จะอยู่อิสระไม่ได้ จะต้องมีเปลือกที่ห่อหุ้มไว้ เนื่องจากอรูปพรหมจะมีอายุขัยที่นานมากหลายพันกัปจนถึงหลายหมื่นกัป ซึ่งเปลือกห่อหุ้มที่ครูบาอาจารย์ในสมัยโบราณท่านตั้งชื่อว่าลูกฟักนั้น น่าจะเป็นการเปรียบเทียบเพื่อให้ทราบว่า อรูปพรหม จะไม่มีรูปขันธ์ จะไม่มีตาไม่มีหู ไม่มีจมูกไม่มีปากไม่มีแขนไม่มีขา และไม่มีเครื่องทรง เพราะอรูปพรหม จะไม่รับผัสสะใดๆจากภายนอกทั้งสิ้น จากการตรวจทานลักษณะที่แท้จริง อรูปพรหม จะไม่ได้เป็นทรงกลม เกลี้ยงสีเขียวแบบลูกฟัก แต่จะมีลักษณะคล้ายแท่งแก้วคริสตัลวางแนวตั้ง ผิวภายนอกจะไม่เรียบเนียน แต่จะเป็นเหลี่ยมมุมเล็กน้อยตามธรรมชาติ คล้ายคริสตัลธรรมชาติ ผิวภายนอกจะออกสีขาวขุ่น ภายในเปลือกจะมีรูปเงาคล้ายคนนั่งสมาธิอยู่ภายใน จึงมีรูปทรงแนวตั้งมิใช่แนวนอน ดูไกลๆอาจมีสีเหลือบเงาได้ แต่บางองค์อาจมีแสงจากจิต ที่เกิดจากการเคยฝึกด้านฤทธิ์และแสงจากบารมี ทำให้ดูภายนอกคล้ายครอบแท่ง คริสตัลนี้จะมีสี บางท่านได้กล่าวว่าพรหมลูกฟักหมายถึงรูปพรหมชั้นอสัญญสัตตาพรหม ซึ่งจากการตรวจทาน หาได้เป็นเช่นนั้นไม่ รูปพรหมในชั้นอสัญญสัตตาพรหม จะมี รูปขันธ์ภายนอกเหมือนพรหมในชั้นอื่น จะมีเครื่องทรงแต่จะไม่มีนามขันธ์เท่านั้น จะเป็นพรหมลักษณะพิเศษ ที่มีความ เป็นเทพทำหน้าที่ปกครอง ซึ่งจะเป็นผู้ที่ถูกเลือกไว้ล่วงหน้า จากพระโพธิสัตว์ที่มีบารมีและมีญาณอย่างรู้ที่ละเอียด และมีความเป็นพระอริยะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ยาก อีกเช่นกัน ขอให้ท่านรับฟังเป็นนิทานและเป็นเรื่องเล่าไว้ ก็พอ ส่วนรูปพรหมทั้งหมด จะมี 16 ชั้น จะเป็นภูมิที่อยู่ของผู้ที่ปฏิบัติธรรม เมื่อตายไปก็จะขึ้นไปอยู่ในภูมิที่เป็นพรหมตามลำดับฌาน ที่ผู้นั้นได้ตอนเป็นมนุษย์ รายละเอียด พรหมแต่ละชั้นนั้น ได้มีการกล่าวไว้ในพระไตรปิฎกและมีผู้นำมากล่าวไว้ พอสมควร จะไม่ขอนำรายละเอียดส่วนนี้มา บันทึกไว้ ในตอนนี้จะขอจบคำอธิบายเรื่อง พรหมลูกฟัก ไว้เพียงเท่านี้